สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sharing Closet Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเสื้อนะครับ เสื้อยืดวินเทจเป็นเสื้อ Camel ครับผม นี่ครับ ครับผมโดยต้องเท้าความก่อนว่า Camel นะครับก็คือเป็นยี่ห้อของบุหรี่นะครับที่ เริ่มก่อตั้งในประเทศอเมริกานะครับผมตั้งแต่สมัยยุคปี ต้น 19 ปี 1900 นะครับ น่าจะปี 1913 นะ ถ้าจำไม่ผิดอะไรประมาณนี้ประวัติผมก็อาจจะไม่แน่นเท่าไหร่นะ ไป search ดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยสัญลักษณ์ของทางแบรนด์เขาเนี่ยก็แน่นอนก็ตรงตัวนะครับ Camel ก็คืออูฐ นั่นเองครับผม โดยเริ่มแรกสัญลักษณ์ก็จะเป็นพวกอูฐประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาในปี 1987 นะครับ ทางแบรนด์ Camel เนี่ยก็ได้นำอูฐที่เป็นคล้ายๆคนแบบนี้ครับ ชื่อว่าโจ Camel เนี่ยมาช่วยในการโปรโมทสินค้า โปรโมทบุหรี่ของทาง Camel นะครับ โดยเราก็จะเห็นในยุคสมัยนั้นนะ มันก็จะเห็นได้ตามพวกตามนิตยสารตามแผ่นป้ายประกาศต่างๆนะครับ ในการใช้เป็นเหมือนมาสคอต ในการโปรโมทบุหรี่นะครับ ครับผม ซึ่ง โจ Camel เนี่ยมาช่วยในการส่งเสริมการขายของบุหรี่ของ Camel คือในรูปแบบของแถมของที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะ ที่เห็นก็จะมีเสื้อ แก้วน้ำกระเป๋าหมวกอะไรประมาณนี้นะครับ โดย ในยุคที่มาแถมเนี่ยก็คือประมาณปี 1987 จนถึง ปี 1997 ถึง 1998 อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ปรากฏของแถมพวกนี้ ครับผม ก็ประวัติคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากตัวแรก โดยเสื้อ Camel ที่ทำออกมาในช่วงนั้นนะก็จะมีทั้งเสื้อที่เป็นแบบเสื้อยืดที่มีกระเป๋าหน้าแบบนี้ แล้วก็เสื้อยืดที่ไม่มีกระเป๋าก็มีนะ แล้วก็เสื้อที่เป็นผ้าร่ม เสื้อวอร์มผ้าร่มเนี่ยก็มีเหมือนกัน ลวดลายต่างๆของเสื้อของแถมของ Camel เนี่ยมีค่อนข้างที่จะหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ผมนำเสื้อ Camel มารีวิวในวันนี้ก็เพราะว่า มันก็อย่างแรกเลยก็คือว่าแน่นอนแหละมันก็เข้ายุควินเทจแล้วล่ะก็ประมาณ30 ปี30 กว่าปีเนาะ ครับผมประมาณนั้น20 กว่าปีถึง30 กว่าปีก็เสื้อก็เข้ายุควินเทจแล้วและอีกเหตุผลนึงผมว่าเสื้อ Camel เนี่ย มันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครดีพี่อูดโจ Camel เนี่ย คือแบบว่าน่าใส่อะใส่แล้วคือแบบ คือแบบโดดเด่นอะไรเงี้ยมองเห็นก็คือรู้แต่ไกลเลยว่านี่มันคือเสื้อ Camel แน่ๆอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็ เสื้อ Camel เนี่ยราคาเนี่ย มันยังไม่สูงมากนะครับ ก็คือสามารถหามาสวมใส่ได้ในราคาตั้งแต่ หลักร้อย หลักร้อยนะครับหลัก 300-400 เนี่ยก็มีแล้วแต่สภาพนะจนถึงหลักพันปลายๆถึง 2,000 ถ้าสภาพดีๆนะครับแล้วแต่ลายแล้วแต่รุ่นนะ ต้องย้ำไว้ก่อนว่าแล้วแต่ลายแล้วแต่รุ่นนะครับ โอเคอันนี้เราก็จะมาดูกันตัวแรก โดยผมก็มีเก็บไว้อยู่ประมาณสัก 5-6 ตัวนะวันนี้ก็จะมาให้ดู เริ่มจากตัวแรกนะครับสีดำ pocket กระเป๋าหน้านะ ข้างหน้านี้ก็สกรีน Camel นี่ครับ tag จะเป็นแบบนี้ 100% cotton นะครับ การซักล้างก็คือเขาก็ห้ามรีดนะครับ ห้ามฟอกขาว ปั่นแห้งก็คือปั่นในระดับต่ำเลย ใช้น้ำเย็นในการซักนะครับโดยเสื้อตัวนี้ก็ นี่นะครับคอให้ดู เป็น ตะเข็บเดี่ยวนะครับแขนตะเข็บเดียวข้างล่างข้างล่างก็ตะเข็บเดียว single stitch นะครับ คำศัพท์ของเราก็คือคำนี้ก็ single stitch ก็คือตะเข็บเดียว ตะเข็บเดียวบนล่างนะถ้าตามที่แบบพ่อค้าเขาขายกันเขาจะบอกว่าตะเข็บเดียวบนล่าง มีกระเป๋าหน้าหนึ่งใบแต่กระเป๋าหน้านี้จะเป็นเย็บด้ายคู่นะครับ ไม่มีริมกระเป๋าไม่ริม โอเค ตัวแรกก็โอ้ย ลายข้างหลังลืมดูเกือบลืมนะ อันนี้จะเป็น ลายวงดนตรีนะครับ ทั้ง4ตัวเลยพี่ฟอยแม็กเอ็ดดี้ บัสต้านะครับผมเป็นวงดนตรี Camel Band The Hard Pack นี่ก็คือน่าจะเกี่ยวกับ แถม การแถมบุหรี่อาจจะแบบว่าซื้อหลายๆซองหน่อยแล้วแถมอะไรสมัยนั้นนะ โดยตรงนี้เขาก็จะตอกปีนะนี่1993นะครับ RJRTC นี่ผม ไม่มีข้อมูลนะครับโอเค สวยมากเลยครับตัวนี้ ตัวที่2ครับ สีม่วงมาเลย ตัวนี้ก็ยังเป็นเสื้อกระเป๋าหน้าอยู่นะ แต่ตัวนี้จะเป็น ด้ายเส้นเดียวละ ยังแบรนด์เดิมอยู่นะครับ American Born ไซส์ XL Made in USA นะครับ อันนี้ก็วิธีการซักล้าง เหมือนกับตัวเมื่อกี้ครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น single stitch เหมือนกันเหมือนเดิม เข็บเดียว บนล่าง ไม่มีข้างนะครับ อย่างที่บอก ตามสไตล์อเมริกา American style เสื้อยืดจะไม่มีข้างครับผม One Pocket สีม่วง ตัวนี้ลายข้างหลังก็จะ เป็นอูฐธรรมดานะครับ ไม่ใช่ พี่โจละ ตัวนี้มีตอกปีไหมเดี๋ยวเรามาดูไม่มีตอกปีมีไหม มีตัวนี้มีนะครับ1995ครับผม ใหม่กว่าตัวนั้นนิดนึง สภาพก็ยังดีอยู่นะครับตัวนี้แต่สีม่วง <laughs> อาจจะคนอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ มาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นกระเป๋าหน้า one pocket t-shirt นะครับ ด้ายคู่ ป้ายก็ยังเหมือนเดิมนะครับ American Born Made in USA การเย็บ นี่นะ แต่ตัวนี้เป็นตะเข็บคู่ครับ แขนเป็นตะเข็บคู่นะ Made in USA แขนเป็นตะเข็บคู่ ก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่มีแต่ตะเข็บเดียว ตะเข็บคู่ทั้งตัวครับตัวนี้ แต่ไม่มีข้างเหมือนเดิมครับตามสไตล์ ด้านหลังก็จะเป็นกราฟิก อย่างนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีระบุปีนะ น่าจะใหม่กว่าหน่อยตะเข็บคู่แหละ สภาพสวย ใครเจอก็ถ้าหาเจอได้ราคาไม่สูงก็ หามาใส่ได้นะครับน่าใส่ครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้ออกจากเฟดๆหน่อยละ American Born Made in USA เหมือนเดิมนะครับป้าย ตัวนี้จะเป็นผ้าลายคอตั้งๆนะจะไม่เหมือนใน3ตัวเมื่อกี้ละ แต่ก็แท้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ สายการผลิต ตัวนี้ โหข้างหลังแน่นๆนะ เป็น One Pocket นะครับ มีลูกรักบี้แล้วก็ คำว่า Camel นะครับลูกรักบี้รูปอูฐ อยู่ข้างใน เป็น single stitch นะครับตะเข็บเดี่ยว เก็บเดี่ยวล่างบนครับ ตัวนี้ค่อนข้าง fade นะ มาดูข้างหลังกัน สวยอะ สวยอะครับสวยเลยแหละ อันนี้ก็เหมือนไปเชียร์อเมริกันฟุตบอลหรือรักบี้กันนะครับแก๊งพี่โจเขาก็ไปเชียร์กัน แต่บุหรี่เป็นสิ่งที่ อันตรายนะครับก็เลิกได้ก็เลิกเลิกไม่ได้ก็ดูดแต่ พอสมควรเนาะโอเคอันนั้นก็คือเรื่องของใครเรื่องของมันนะไม่เกี่ยวกัน นี่ก็จะเป็นรูปนะครับ ใส่สูทอย่างเท่เลย ปีนี้ตัวนี้ปี1992ครับ สวยอ่ะมันสวยจริงๆนะ ตัวนี้สีส้มอิฐ เหมือนเดิมครับ One Pocket T-shirt American Born อ่ะส่วนมากที่เจอก็จะเป็นแต่ American Born นะเนาะ ก็เผื่อใครไปเจอก็ถ้าเจอป้ายนี้ก็คือใช่เลยพี่โจ ป้าย รองคออันนี้ได้ตามยาว Camel single stitch ครับ ส่วนมากก็จะเป็น single stitch ไม่มีข้าง อ่ะ เร็วๆเลยแล้วกันเนาะ ลายหลังนี่ครับ พี่โจมา <laughs> อันนี้อ่ะดูปีการผลิต ใหม่ขึ้นมาหน่อยละตัวนี้1996นะครับ พี่โจเท่มาก โอ้มีหลายตัว อ่ะจริงไม่ใช่ Pocket T-shirt เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นด้ายคู่ สกรีนคำว่า Camel ม่วงเหลือง เด่นดีนะ แต่เป็น เย็บ single stitch นะครับผมได้เส้นเดียวนะ แขนก็เหมือนกัน single stitch ส่วนมากก็ single stitch อย่างที่บอกครับ อ่ะเราไปเร็วๆแล้วกันเนาะดูแต่ลายแล้วกันนี่โอ้โห เป็นไงอ่ะ เป็นยังไงพี่โจ โจขี่มอไซค์ได้ด้วย <laughs> โอเคตัวนี้ก็1992ครับ มันเป็นลายที่สวยนะผมเลยเอามาแนะนำอยากจะแนะนำเพื่อนๆถ้าเจอไม่แพงในเว็บ ผมก็ยังเคยเห็นก็ยังเห็นอยู่แหละตามเว็บประมูลนะครับที่ว่ายัง ลายถูกๆมันก็มีแต่ว่าพูดถึงลายตอนเนี้ยมันก็เริ่มแพงขึ้นมาแล้วล่ะบางลายอย่างไอ้สีน้ำเงิน ข้างหลังเป็นออกสามเหลี่ยมก็แพงแล้วตอนเนี้ยหลักเกือบ 2,000 แล้วล่ะ แล้วก็ไอ้สีเหลืองที่ข้างหน้าเป็นพี่โจ camel ตัวใหญ่ๆอันนั้นก็แพงแล้ว 2,000 เหมือนกันแต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยยังไม่แพงอย่างลายอูฐธรรมดาเท่าไหร่อาจจะยังไม่แพงหลัก 400-500 600ก็ยังพอหาได้นะอ่ะมาตัวถัดไปเลยดีกว่า Camo เดือดเดือดเลย single stitch กระเป๋า ได้ซิงเกิลเห็นเนี่ย ริมไหมอ่ะไม่ริม นี่ครับได้เดียว single stitch ทั้งตัวไม่มีข้าง ไม่มีข้างนะครับ ตัวนี้ลายพราง เก็บไว้นานมันค่อนข้าง มีกลิ่นกันนะ ลายข้างหลังครับอ่ะดูป้ายก่อน ป้ายก็เหมือนเดิมอันนี้ไม่เหมือน Camel Style 100% Smooth XL ข้างหลังเหมือนกัน ได้จะเป็นคอตั้งนะ ได้ตั้ง นี่นะครับสกรีน Camel เสื้อลายพราง ข้างหลังพี่เขาก็ อ่ะให้ดูเองเลยแล้วกัน ทหาร อูฐทหาร มีซองบุหรี่ คาบบุหรี่ ใส่แว่นดำตามสเต็ปของพี่เขา นายพลโจ Camel สกรีนยังดีมากอะตัวเนี้ยคือแบบ แนะนำจริงๆนะเนี่ยแบบ ใครที่ไม่มีตังค์ซื้อพวกเสื้อวงเสื้อการ์ตูน เสื้ออะไรพวกเนี้ยผมว่า Camel ก็น่าใส่นะแต่มันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้เสื้อ Camel พวกเนี้ย สังเกตปะมันจะเป็น ไซส์ XL ที่เราดูกันผ่านมาทุกตัวเลย ไซส์ XL ซึ่งอกมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อะนะ แต่ละตัวก็คือ22 23นะครับอก วัดให้ดูตัวหนึ่ง ไหนวะ 23 23 24ที่เจอเลยนะ22 23 24จะประมาณเนี้ยก็คือทำให้คนตัวเล็กๆอ่ะ จะแบบ ใส่แล้วมันก็จะดูหลวมๆใหญ่ๆหน่อย อ่ะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับตัวนี้ ใหม่มากไม่เคยใส่เลยตัวนี้ American Born Adult Size XL อีกแล้ว Made in USA คอยังแบบ นั่นเลย อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆป้าย จราจรป้ายตำรวจอะไรของเขาโอ้ยเหงื่อเอ้ย เหงื่อออกหยด อ่ะนี่นะครับแบบนี้ อ่ะก็ยังเป็นตะเข็บเดียวอยู่นะครับแขนตัวนี้ จะตายไหมผ้าจะตายไหมไม่ตายนะใส่ได้ ตัวนี้ไม่เหมือนคนอื่น อันนี้จะเป็นแขนเดี่ยวบนเดี่ยวล่างคู่ อันนี้จะเป็นบนเดี่ยวล่างคู่นะที่เราเจอมาเมื่อกี้ก็เดี่ยวทั้งตัวคู่ทั้งตัวอันนี้บนเดี่ยวล่างคู่ละ กระเป๋าคู่ เฮ้ยเหงื่อแล้ว โอเคครับผม ดูลายข้างหลัง บอยแบนด์ อย่างกับบอยแบนด์ โคตรโหดอ่ะ พี่โจโคตรโหดอ่ะ1996ครับตัวนี้ สรุปว่าที่เราเจอเยอะๆบ่อยๆก็จะเป็นช่วงปี 90 นะครับ เสื้อ Camel vintage Joe Camel โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเสื้อยืดวินเทจ Camel นะครับ โจ Camel ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ชอบกันนะครับผม ซึ่ง ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเสื้อที่ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองหามาใส่กันเพราะว่าราคามันก็ยังไม่แพงนะแล้วก็สกรีนมันก็สวยผมว่ามันเท่ดีครับ อูฐโจ Camel ตัวเนี้ย ครับผมก็วันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในEP หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันแล้วกันครับก็ยังเป็นพวก เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายวินเทจเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่อง Sharing Closet ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนาะ ครับแล้วมีอะไรผมก็จะมาแบ่งปันกันถือว่ามาแบ่งปันกันแล้วกันเนาะไม่ได้มาแบบโชว์หรือให้ความรู้อะไรมากมายเน้นมาดูกันดีกว่าครับมารีวิวมาดูกันเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ คงเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย